สวัสดียามสายๆนะ ไม่เช้านะ สวัสดีนะทุกท่าน วันนี้ผมก็มาอีกที่หนึ่งนะครับ หน้างานนะ ก็คือหน้างานที่เราจะมาทำวันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูโน่นนะ ก็เป็นทีมงานเก่าของคุณอาผมนะ ที่เราจะมาทำนี่ครับ คือโกดังนะฮะ ประตูโกดังแล้วก็หน้าต่างโกดังทั้งหมดเลยนะครับ งานใหญ่นะ เดี๋ยวเรารอทีมงานเลยเดี๋ยวจะไปขนพวกนั่งลงนั่งร้านอุปกรณ์มาก่อนนะครับ อันนี้ผมนัดมาเจอกันตรงหน้างานเลยเดี๋ยวเราจะไปขนกันอีกทีหนึ่งนะฮะ หน้างานนี้ก็คือเป็น ข้างหลังผมนะตอนที่มาขุดหลุม ฝัง แล้วก็ยกโครงมุงหลังคาตอนนั้นนะฮะนี่คือ บ้านพักคนงาน เสร็จไปแล้วนะครับ คือทีมผมก็ทำยกโครงมุงหลังคาเนาะคุณอาเขาก็ ทำเสร็จนะทีนี้ก็อาเขารับโกดังตัวนี้แล้วก็ แยกตัด มาให้ รับประตูนะ ทำประตูแล้วก็หน้าต่างนะครับ นี่โรงงานนี้ก็ใหญ่นะครับ โรงงานใหญ่ เดี๋ยวรอทีมงานก่อนนะว่าจะไปเอาอุปกรณ์กันอีกทีหนึ่งนะครับ เอ้ย เจาะหูเด้อ ตอกหูวะ
ของง่าย ขี้ดินเต็ม ได้เหล็กปลายทะเลมาผมเจ๊กผู้ส้มนะ ได้เลย โอ้ ได้นอนว่าห้องพัก มีคนนอนนะ ยัง เหล็กเจาะ ติดเหล็กให้ตะพ่น
อ่ะ วาร์ปมาถึงบ้านอย่างไวนะฮะ ที่ทำงาน ไปตั้งนั่งลงนั่งร้านไว้แล้วก็ กลับมานะครับ กลับมาบ้านก็มีของอร่อยๆ เพิ่มน้ำหนักให้กับคุณปุ้ยมาด้วยนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่คุณปุ้ยบอกว่า ชอบกินหรือเปล่า นะ
ชอบหมด
อะไร ได้ยินเหรอ
<laughs> จับแล้ว สวัสดีค่ะ ว้าว
กินซะ เอาให้ย่างบ่ได้โลด
ชอบ
เอาให้กระเล่งไปเลย
ชอบ
เป็นไง
ซื้อให้หมดใช่ไหม
โอ้ จะกินหมดเลยเหรอ
อ้าว
เออ กินน้ำ ซื้ออะไรมั่ง แต่ว่ากินมาแล้วแหละ ระหว่างทางเมื่อกี้นี่ นี่ไข่หงส์ ขนมไข่ม้าหรือไข่หงส์ อันนี้กระรวยทอด อย่างละ 20 บาท แวะซื้อตรงต้นโพธิ์ใหญ่อะ
อืม
บุสุมาน รอของอยู่ เขายังสั่งเหล็กมาไม่ ยังไม่มา เมื่อเช้าก็เลยไปตั้งนั่งร้านไว้ แล้วก็ ช่วงบ่ายมั้ง จะมาหรือเปล่า หรือเปล่านะ ใช้คำว่าหรือเปล่า
หรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึง เอารถเข้าร่มก่อน
เอาไปตากแดด ได้อะไรกินเนี่ย ยังไม่กินข้าวอ่ะ
โอ้ข้างนอกลมเย็นจัง
อร่อยครับ
อร่อย
เสียง
<laughs> กรอบจังเลย
ลอยกระทงวันไหนเนี่ย รู้ไหม ไม่ขับรถผ่านตัว ห้วยสะเพอที่เราไปลอยปีแล้วเห็นเขาตั้งไฟตั้งอะไรแล้ว
เนาะ น่าจะ
ไม่ต้องเดาเดี๋ยวไปดูไปทีก่อน
ไม่เห็นไอ้นั่นบอกว่า ในเมื่อเขาเล่นวันที่13แต่ถ้าตามบ้านเราน่าจะเป็นที่15
นี่ก็ใกล้แล้วล่ะสิทำกระทงขายได้ไหม
ก็เอามาทำแต่เนิ่นๆไงตัดกล้วยแต่เนิ่นๆ
จ้า
ใบตองอีก วันนี้เท่าไหร่
11 11
10โอ้11 11
หมดละ แบ่งไปให้ลูกชายจนนะ กินเยอะเดี๋ยวอ้วน อร่อยครับ หาเครื่องดื่มก่อน กินกาแฟก่อน กินอีกก็ได้ อันนี้เธอได้ออเดอร์ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อืม
ออเดอร์ไอ้ตัวนี้เนี่ย
อันเนี้ย20 ดอก
พอดี ดอกละ10 บาทเหรอ
อืม
ไอ้ที่หนีบเงินใส่ซองผ้าป่าซองกฐิน อันนี้คือมีคนสั่งแล้วนะครับ เนี่ย จะเป็นไม้ เอาไว้ปักตามก็จะมีฟางเนาะ ก็เอาหลอดเอาอะไรเนี่ย ใส่แบบนี้ แล้วก็หนีบนี่ แล้วก็ทำโบแบบนี้ เขาจะเอาเงินแบงค์อะครับต่อไปตรงนี้หนีบไว้ตรงนี้ ไม่ต้องแม็กเงินก็จะได้ไม่เสียหาย ส่วนพวกนี้คือมีคนเอาไปแล้วนะครับ ลูกค้าจองไปแล้วนะครับ อันนี้ทำตามออเดอร์ ชิ้นละ10 บาทนะ คุณปุ้ยเขาก็ทำ อันนี้ไม่เกี่ยวเป็นไดโนเสาร์ <laughs> เดี๋ยว นั่ง พักผ่อน ก่อน เพราะว่า รอของมาเดี๋ยวเขาจะโทรตามอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามาวันนี้แหละ เขาว่านะ แต่ไม่รู้จะว่าจะจริงหรือเปล่า คือมี ซีถามว่างานแท้งน้ำถึงไหนแล้ว แท้งน้ำอ่ะวันนั้น ทีมงานไปมุงราคาไว้แล้ว แต่ว่างานมันยังไม่จบนะ ตรงนั้นก็รอของเหมือนกัน ตรงนี้ก็รอของ แล้วก็งานที่วัดก็ยังไม่จบ เพราะต้องไปปูกระเบื้องอีก
ฮะ
3ที่ตอนนี้
ปูกระเบื้องด้วยเหรอ
ปูดิตรงลานที่เทปูนนะ
ฮะ
ทำตามสเต็ปไป ตัวไหนมาก่อนเราก็ไปตัวนั้นก่อน
อืม
โอเคไหมอร่อยไหม
โอ้ย ซื้อมาเยอะๆดิ
กินอีกก็ได้นี่คันยังไม่หมดเดี๋ยวก็แวะกลับไปเขาซื้อมาอีกซื้อให้ลูกนะ
มันจะหมดก่อนนะ
กินไปเถอะ อย่าให้ผอมแม้แต่ขีดเดียว
<laughs>
นะ เอาไม่ต้องหายใจกันเลยทีเดียว
มันหนาวแล้วเดี๋ยวจะขาดความอบอุ่นกัน
โอ้โห
อาเถาให้นอนกอดอยู่ทุกคืน
บุบบับบุบบับ
<laughs> สำนันอะตัวมันสำนันมันมาบีบมาบีบมาจับ
เหมือนได้ดูหมูเด้ง24 ชั่วโมงอะมานั่งมองหน้าเธอนี่
อย่านะอย่ามาใกล้ฉันนะ
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
การพูดเข้าเรื่องนะการพูดเข้าเรื่อง
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ